สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็มาอยู่ หน้าโรงแรม โรงแรม เซนคอน ฟรีเซนเซอร์นะ เพราะว่าเรามาจอดรถที่นี่นะทุกคน เรามาจอดรถ จอดรถ แล้วเราก็จะเดินเที่ยวในเมือง วันนี้เป็นวันที่2ของเรา นี่ อุ้ยหาว เด็กน้อยสาวน้อยหาวแล้ว เดี๋ยวเราจะเดินเที่ยว เราก็คงจะ ถ้าบ้านเรือนของเขาเราคงจะถ่ายเฉพาะตอนขับรถเนาะ แต่ถ้าเดินเล่นอย่างเงี้ยเราก็ไม่สามารถที่ถ่ายเขาได้ บางทีอาจจะติดคนคนนั้นคนนี้เยอะไปหน่อย แต่ส่วนใหญ่แล้วเราเข้าไปที่จอดรถหรือเข้าลิฟต์เข้าอะไรเราต้องใส่แมสกันอยู่แล้วทุกคน คนเยอะมาก คนเขาก็ยังเดินท่องเที่ยวกันนะทุกคน เดี๋ยวเจอกันนะ ทุกคนรู้ไหมพาทัวร์แต่งชุดอย่างนี้มาเดินอย่างเงี้ย มันถูกต้องแล้ว <laughs> เพราะว่า <laughs> รู้สึกว่าจะมีแต่คนใส่แบบเหมือนแบบชุดแบบอย่างนี้เลย ชุดอย่างนี้เลย <laughs> ถูกแล้วที่พาทัวร์ใส่ชุดแบบนี้มานะ <laughs> บางคนก็เป็นสายเดี่ยว บางคนก็เป็นเกาะอก บางคนก็จะเป็นแบบชุดราตรี ชุดสีขาว ชุดแดงอย่างนี้มี 2-3 คนแล้วเนี่ย <laughs> แต่งตัวมาเที่ยวนี้เหมาะแล้ว แชมป์ ไอ้ว่า ไอ้ว่าชะใช่ไหม คุณซ้ำเตี้ยยะ สวัสดีค่ะทุกคน ชุดนี้เหมาะที่จะเดินเล่นที่นี่แล้วนะทุกคนนะ เพราะว่าใครๆเขาก็ใส่ชุดแบบนี้กัน <laughs> เออเหนื่อย ไป วัดแล้วเป็นไง
Jeg skulle nys. Ja.
ลุย <laughs> ลุยท่องเที่ยวทุกคน
Aner ikke, hvor vi er lige nu, så.
ทุกคนที่สวยมากเลยที่นี่ นี่ นาย เดี๋ยว ก็โดนจริงๆ ดอกไม้ เดี๋ยวก่อนนะ ถ่ายให้ดูรอบๆก่อนทุกคน สวยมาก วันนี้อากาศดีด้วยทุกคน อากาศไม่ร้อน สวยสวยทางนี้สวย เป็นเมืองที่สวยงามจริงนะทุกคน แต่เราคอยระวังคนที่เขาไอ้เนี่ยนี่ ว้าวว้าว ลืมดูรถรางให้ดูรถราง นี่ ทั้งอยากถ่ายวิดีโอให้ทุกคนดูทั้งอยากจะถ่ายรูปทุกคน ครั้งหนึ่งเนาะเรามาที่นี่ เออ
นางนับก่อนเนี่ย
อืม
นางแม่
อะไรเนี่ย เออ โบสถ์เนี่ยเสียงดนตรี
แม่ตกใจ
ไหนวะโบสถ์นี้สวยมากเลยทุกคนนี่ โอ้ ถ่ายไม่ได้ สวย แต่ยังไงอะ เดี๋ยวขอปิดคลิปนี้ตอนนี้ก่อนนะเดี๋ยวมาเติมเดี๋ยวจะมาตัดต่อเอาเพราะว่าอยากจะถ่ายรูปด้วยทุกคนบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกัน ตัดต่อคลิปหน้าแล้วกัน
อะไร
เดี๋ยว
Altid have med i børnehave. Der var mange, der gerne ville have den og løbe og lege med den, så den var lige ude i bilen. Og efter der, så havde vi hele tiden. Så der var København.
เดี๋ยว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  มันยังไม่ได้ <laughs> 1 นาทีเลยคุณ โอ้ยเนาะ เราจะมาพูดภาษาไทยกันอยู่นี่แหละ
Flyttede op med dig i klassen, og så flyttede hun i børnehaveklasse væk til en anden skole. Hun var meget racistisk, ikke? Og hun var meget. Det var hende, der sagde, at alle danskere skulle dø.
แล้วมาถ่ายรูปใช่ไหมเนี่ย
Fandt den igen. Der er den igen.
ทำไมต้องเป็นธงอาเซียน
Obchod, kde má